โครงการ 4 ขาหาบ้าน
หลักการและเหตุผล เนื่องด้วยปัญหาสุนัขและแมวจรจัดนั้นเป็นปัญหาที่ไม่ไกลตัวมากนัก อย่างการถูกทอดทิ้ง การที่ไม่ได้รับสุขอนามัยหรืออาหารเพียงพอ แม้กระทั่งการคุมกำเนิดที่ไม่ค่อยมั่นคงพอที่จะลดจำนวนสัตว์จรจัดเหล่านี้ได้ ด้วยเหตุนี้ พวกเราจึงเห็นว่าการที่พวกเราได้สืบค้นข้อมูลจากคนในละแวกจังหวัดนครปฐม และลงทุนซื้ออาหารสัตว์แห้งและเปียกให้น้องหมาน้องแมว เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระ และเป็นกำลังใจให้กับมูลนิธิรับเลี้ยงสัตว์จรจัด และเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาว เราจึงมีการกระจายข่าวสารหาบ้าน และเชิญชวนให้คนมาบริจาคของกินและเครื่องมือเครื่องใช้ ผ่านใบปลิวและนำไปแปะบริเวณจุดต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสนามจันทร์
วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. อยากช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆของมูลนิธิ และช่วยให้สุนัขในมูลนิธิมีอาหารกินที่เพียงพอ 2. อยากช่วยหาบ้านให้สุนัขและแมวจรจัดได้ไปอยู่กับคนที่พร้อมดูแลเอาใจใส่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ก็คือวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์
อุ๊ยไม่เสียงไม่ได้ยินแน่
ที่มูลนิธิแสงตะวันเริ่มต้นจากอะไรอะคะ
ก็ อาชีพบ้านแต่ละวันมีผู้ใจบุญตั้งให้เมื่อก่อนผมก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วแบบไม่มีชื่อก็เป็นที่
ค่ะ
สงเคราะห์แบบนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ แล้วมีคนมาปล่อยเรื่อยๆมาลำบากทั้งนั้น
แล้วตอนนี้จำนวนน้องหมาน้องแมวมีทั้งหมดกี่ตัวเหรอคะ
ตอนนี้หมา400แมว500แล้วก็หมูป่า10 กว่าตัว
อ๋อน้องหมูป่าเปิดมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อ 2523แล้วก็จนถึงตอนเนี้ยเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพแล้วย้ายมา
โอเคค่ะ
ช่วยทำต่อ
อืม
แล้วตอนนี้บอกบริษัทก็ได้ทำหมันก็บอกก็ได้
เอ้ยหมูป่ามาไงอะลุง
หมูป่าวัดป่าศรีทาวร
อ๋อวัดป่าเขา
วัดป่าเขา
เอามาให้เหรอ
มันรถชนตายหมดเหลือ4 ตัวเขากลัวจะตายหมดมันเดินถนน
อืม อ่าก็เลยมาไว้นี่
แล้วเขาเลยมาให้แล้วใน4 ตัวเนี่ยเขาท้องมาตัวหนึ่ง
อ๋อเลย
แล้วมาออกลูก
เลยยาวเลยทีนี้
10 ตัวเลยฮะ ก็ออกลูกที10 ตัวเลยฮะ แต่ตอนนี้แยกแล้วตัวผู้อยู่ฝั่งโน้นนี่ตัวเมียโน้นที่เห็นเนี่ย ไม่ไหวงั้น
อืม